สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ขาออกนะครับ เรากำลังจะข้ามเส้นทางรถไฟครับ ส่วนด้านบนของเราเมื่อสักครู่นี้ก็คือ แนวเส้นทางวิ่งของ Airport Rail Link นะครับ พอเราข้ามทางรถไฟมาบริเวณนี้ก็จะเป็น สถานีพัฒนาการครับผม รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ บริเวณนี้ก็ มีเตรียมทำไซต์งาน อุโมงค์ทางลอดด้วยนะครับ เริ่มมีการลงเสา ของผนังเส้นทางลอดแล้วครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังลงแผ่นผนังวอลของช่วงลงอุโมงค์ครับ เสาของสถานีพัฒนาการก็ขึ้นได้ครึ่งท่อนครับ แล้วก็ต่อคานครอสบีมแล้วครับ เป็นงานหินนะครับช่วงนี้ครับ ทั้งรถไฟฟ้าทั้งอุโมงค์ครับ รับชมไปจนถึง สถานีกลันตันเลยนะครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตามแนวถนนศรีนครินทร์ขาออกครับ ช่วงสถานีพัฒนาการไปจนถึงสถานีกลันตันนะครับ พามาชมพามาอัปเดตกันณวันที่ 19 เมษายน 2563 ครับ เวลาประมาณ 9 โมงเศษๆครับ ช่วงข้ามคลองหัวหมากมาจนก่อนถึง สถานีกลันตันนะครับ เสายังเหลืออยู่ ยังทำได้แค่ครึ่งท่อนครับ ยังไม่ได้ต่อเสาขึ้นครับ ช่วงศรีนครินทร์ 27 ครับ ก่อนถึงธัญญาปาร์คนะครับ แล้วก็ก่อนถึงสถานีกลันตันครับ ธัญญาปาร์คของเราก็อยู่ที่ด้าน ซ้ายมือครับ ส่วนบริเวณนี้ก็คือสถานีกลันตันครับ ติดตั้งแผ่นพื้นของสถานีแล้วครับ ได้เกือบ ทั่วพื้นแล้วครับ ทั่วแผ่นแล้วครับ พร้อมๆกับการติดตั้งคานทางวิ่งครับ หลังจากที่ออกจากสถานีกลันตันมาครับ ติดตั้งได้หลายสิบช่วงเสาแล้วครับ